สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอ็นจีเบิร์ดสุขสุขคนเนาะมันกับพ่อพ่อกันเก่าเดิมพี่น้องมัอนีมาตลาดเช้าน้องพี่น้องอยู่บ้านน้องกะล้องนี่แหละอ่าเป็นตลาดตามเขตสนบทแถวบ้านนอกน้องพี่น้องกันมันก็ห่างไกลจากตัวเมืองห่างไกลจากตลาดใหญ่เนาะก็อยู่บริเวณแถวด้านด้านนอกเมืองพี่น้องเขาก็จะมีตลาดมันมีส่วนไรเขาี่มาเค็อตลาดเช้ากับตลาดแรงเนาะพี่น้องไป เดีย๋ยวเราสิพาพี่น้องไปเรอกไปชมเบิงตลาดยามือเช้าพี่น้องเป็นเขตบ้านนอกบ้านนาตามเขตชนบททางนู้พี่นอ้องป่ะหลดคนมาซื้อของกินก็ะไล่ลายพี่นออ้องเลย้อบรรยากาศก็โอ้ยสวยงามเนาะพี่น้องบรรยากาศยามเมื่อเช้าเพราะว่าช่วงนี้คนอยู่ห่อยู่หน้าแล้วก็ออกห่วงออกส่วนลายเนาะส่วนลายทางนี้เขายิยมกลมมันลายกว่า ของกินที่โรนหอยในหาเราพี่น้องสะไล่ค่ะเผ็ดเบียคลายกว่าเนาะไปะเดี่ยวลตลาดกันเลยพี่น้องอาหารค่ะเป็นเมนอูอา่าบ้านๆน,นะฮะหละหลากหลายพี่น้องเนาะเอเออันนี้เป็นของไสเออันนี้เป็นชนเครื่องไสพี่น้องนี่นตากระต๊อ มานนะซื้อของกินพี่น้องน้ำคล้องมึงกระเปิดเนี่ยเดี๋ยวเราเป็นสะก่อนนะพี่น้องได้ใจ่ีิมาซื้อเป็นวางไข่ซารีก็มีอยู่น้นอง

ดงมือหนึ่งส่งมือสองเสื้อผ้มือสองนอกโซนเสื้อผ้าเด็กน้อยเสื้อผ้าผู้ใหญ่ชใหเลือกเต้นเือไงแล้วเนี่ย้าดีเลย ขนาดมันเราคู่ัวอาตนีเพ่อจั่งอาตานีเพ่อจ่เอ้ยนีบเอาสองโไปเลยใช่เราไม่ใช่แหละโอยูีบอก เป็นคารมากักใม้ทั้งนี้ฝั่งทางนี้จะเป็นโซนเสือผ่านทางนี้เป็นเหตุทางนี้จะเป็นเคราะปุ้น ซุดไปโซนทางไหนจะเป็นโซนเสื้อผ้านะพี่น้องโซนนั่นจะเป็นโซนเสื้อผ้าว้ากระลูกซายคอมานกับว้าวแล้วเกลือกลิ่นก็มีซะซุดเท่านี้แหละแบบเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นเขตตลาดบ้านนอกยองตามชนบทก็จะประมาณนี้กินก็ได้เป็นสมุนไพร เออวิวตอนยู่สี่ชิ้นอนกระสอนชามชิเออข้าวปุ้นเนี่ยโลนนึงชื่องอบา้่ทงนี่หกพันอเอาซองเือ่ายื่อเมื่อาือืเอาพูมาหเถื่อเออออข้าวปุ้นก่อนโล่ฮะาเลยอลเห็น สื่อเหตุ่ามนหนึ่งอันนี้ทงสามชีบห <c oughs> อแม่ม่เป็นโล้มีโลสามเลยน่โลงห้านเป็นโล

ซื้อมังม้ไปให้ลูกเขาก่อไอ้้นเองไอก้อนรเสามาบางยเบิ้ลกรอบกรอบสมักินเลยบอกถ้กินบลได้แทอเนาะกรอบสมักีินหกัดบ่ได้แท้มังกรได้โลเทไรมักรนี่มักรโลซาวเาจาครเอาดะลูกขอกระหมักทั้งสองอย่าง เี้นี่นี่สงมังมังกรนี่เฮานี่อลหนึ่งอโลหนึ่งเด้อะนดูอ่ะเลถละซบ มันโบมีโบไข่เนาะเนี่อันนี้มันมันได้ลูกเนสด็งเนี่ยมันมัเป็นไงไอฮาดูถื่อนหนึ่งเดี๋ยววะเดี๋ยวกะอันนี้ถื่อนหนึ่งส่งกับงามงามเนาะนี่นะประหยัดประหยัดต้องประหยัดต้องประหยัด ่วนโซนขายผักมีขายผักอุอ้ยของงามอลิกตาก็งามงามตากอ,ออกรอิล่ะงามเนาะนซื้อของกินก่อนพี่น้องกราบก่อนเมื่อเทนี่เลยเนาะ พี่น้องมาเบ่งนี่อันที่ได้หมักมังกรนอก้องหอยลูกทรายแล้วกะ็ขปุ้นซาลีแล้วก็พักตรงหนึ่งสไลด์แล้วกะ็ขัว่วนี่แหละแมงดักแดงเอาไปขัว่วกินตอนเที่ยงได้ล,ลูกซีนก็ปิ้งไก่นี่พี่น้องเท่านี่แหละเนาะเพราะมากินมากินีเงินใหน่นะตกลงคลองพี่น้อง กระเป๋าตกลงคล้องไล,ล่ล,ลุยไปเงินไหล่ถ่ายประท่านพี่น้องตอนนั้นคอดีถึกช่วงกิดกล้องพอดีปะ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขเขาจะขี่ไปเพียงสามีกัน,น,กกนเดอ้อขอกลับก่อนมันสวายเลยไปกลนมันเขาคือเก่าพี่น้องเอ้ยดินแข็งก่องกองเนาะกลนมันก็นได้ปะ